บอกว่าพี่น่ะร้ายว่าพี่น่ะร้ายก็เพราะว่าเธอร้ายก่อน
ใจตลอดอะไร วัดดูว่าใช่เปล่า ไม่ใช่
ไม่ตีไม่ตี
หลอนกับตัวอย่างหนังลุ้นว่าผีพี่นาคตนใหม่คือใครกันแน่ และได้ขำกับนักแสดงตัวจี๊ดที่เต้นสะบัดกันเลยค่ะ กับเพลงประกอบภาพยนตร์นะคะ เท่านั้นไม่พอได้จิ้นอีกครั้งหนึ่ง กับอดีตคู่จิ้นซีรีส์วายสุดฮอตมีนแปลนคู่นี้ล่ะค่ะมีนพีรวิทย์และก็แปนรัฐวิทย์นะคะ ที่กลับมาเกี่ยวข้องกันอีกในหนังพี่นาค 4เป็นงานเปิดตัวที่โอ้โหหลากหลายอารมณ์สุดๆแล้วค่ะ แต่ว่าก็เป็นไปตามแนวหนังนะคะ เพราะว่าเขาขายทั้งความเฮี้ยนและก็ความฮาหลังจากสร้างจักรวาลพี่นาคมาตั้งแต่ภาคแรกปี 2562 ค่ะ ไม่ได้มีกระแสแค่กับแฟนชาวไทย แต่ว่ายังดีลส่งออกไปฉาย 12 ประเทศเอเชีย ฟันธงแล้วล่ะค่ะว่าจะมีงานเปิดตัวที่กัมพูชานะคะ เตรียมยกทัพดาราไทยลัดฟ้าไปแน่ๆ ทีมงานเนี่ยวิเคราะห์ความสำเร็จให้ไทยบันเทิงฟังไว้ค่ะว่า หรืออาจเป็นเพราะความสมดุลของเส้นเรื่องผีและตลก หากภาคใหม่ค่ะ ที่เขาจะเล่นกับเทศกาลหน้ากาก ว่ากันว่าสไตล์เปลี่ยนไปนะคะ เพิ่มทีมนักแสดงชุดใหม่ แล้วก็เล่าชีวิตของตัวละครมากขึ้น ซึ่งหนุ่มมีนพีรวิทย์มองว่าเสี่ยง แต่ว่าก็มีเหตุผลให้พร้อมลองค่ะ
Southeast Asia เราคิดว่าน่าจะไปทุกประเทศแล้ว แล้วก็เห็นว่าญี่ปุ่นก็ไปนะครับ หลาย ๆ ประเทศก็ไปก็เลยรู้สึกว่าหนังมัน success ในตัวของมันเองตั้งแต่ก่อนเริ่มถ่ายทำแล้ว ฉะนั้น มันอยู่จุดที่เราทุกคนพร้อมที่จะเสี่ยงไปในเส้นทางที่ มีสีสันใหม่มากขึ้นแล้วกัน ก็มารอดูกันว่าจะดีหรือไม่ดี แต่ผมเชื่อว่ามันจะดีครับ ผมว่า อาจจะบวกกับภาคที่แล้วขึ้นมาประมาณหนึ่งแต่ไม่รู้เท่าไหร่
หนังพระหนังผีพระก็มีใช่ไหมแต่ว่าพอพูดถึงนาคอะมันคือเราอะไรเงี้ยบวกกับนักแสดงที่เคมีเข้ากันมากๆปกติหลักๆเลยพี่นาคจะขายประมาณ12ประเทศซึ่งตอนนี้น่าจะซื้อไปหมดแล้วสำหรับ2ประเทศก็จะมีแฟนต่างประเทศด้วยที่เป็นแฟนเอเชียอะไรเงี้ยครับที่ก็เดี๋ยวมีเดี๋ยว ผมไม่แน่ใจเหมือนกับเดี๋ยวกุมภานี้นะผมน่าจะไป กัมพูชามั้ง ใช่เพราะว่ากัมพูชาฉายช่วงมีนาแล้วเราก็ยกดาราไปที่กัมพูชาเลยอะไร
อยู่ด้วยกันมา 5 ปีจนทีมงานเป็นเหมือนครอบครัวไปแล้วนะคะผู้กำกับภาพยนตร์ค่ะพี่ไม้พลฤทธิ์ได้เห็นพัฒนาการของนักแสดงที่โตมากับหนัง ทั้งยังขอบคุณนามสกุลที่แฟนๆมอบให้ ถามว่าไม้ไหนก็บอกไม้พี่นาคละค่ะ บอกชัดเลยว่านี่คือผลงานหนังที่แมสที่สุดในชีวิตแล้ว และเป็นการเดินทางที่ยังไม่สิ้นสุดนะคะ เพราะว่ายังมีเรื่องอยากจะเล่า ถ้าหนังไปได้ดียังพร้อมจะพาตัวละครไปในทิศทางอื่นๆต่อไปค่ะ หลังจากที่ภาคแรกเนี่ยเขาทำรายได้เกิน100 ล้าน ภาค 3 เคยเปิดตัววันแรกรายได้ทั่วประเทศสูงถึง 14 ล้านบาท แล้วก็เคยฟาดรายได้ 7 วันเนี่ยทะลุ 50 ล้านนะคะ ทีนี้ทำถึงความคาดหวังของภาคนี้เมื่อวานค่ะ เอมวิทยวัฒน์ก็ตอบสื่อไว้ว่าเปิดที่ 500 ล้านก็พอแล้วค่ะแหมกะชนะทุกเรื่องเลยนะคะเนี่ย